ตอนยุ
เริ่มทริปแรกครับ เมืองกาญจนบุรี
ทำไมบาง
นะครับ วันนี้เรามาที่วนอุทยานไทรโยคใหญ่ครับ
เดี๋ยวตก
สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือเขากำลังลากแพของเรา
เดี๋ยวทำไม
นี่ครับ
ตกขามันสั่นเอง
แพรอบข้าง นี่ครับบรรยากาศรอบข้าง
ก็ขนลุก
ธรรมชาติสุดๆ
ดูสิน้ำสูงกว่าเรือ
ค่าแพ นะครับ สี่พัน
โอ้
มีห้องข้างล่างสองห้อง เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องนะครับ
หัวเรือลำนี้เสียวกับเรือเรา
นี่ครับ ดูบรรยากาศ
แต่เรือเราเท่กว่าใช่
นี่ครับ นี่นี่นี่ครับ
มีที่ดู
ใช้เรือหางยาวลากนะครับ
ตัวนึง
นี่ครับ แพเพื่อนบ้าน แพเพื่อนบ้าน
เป็นไงเฮ้ยงูจงอาง
เป็นไงเอลิน เอลินมาทริปนี้ หนูคุยผู้ชมหน่อย คุยผู้ชมหน่อยเร็ว
ไง
เป็นไง เป็นไง ร้านเป็นไง
สนุก
สนุกเปล่า
สนุก
โอเค
ชมวิวอยู่ชมวิว
ชมวิว นี่ครับ
ป่าทำไมเขาต้องผูก
เขาก็จะพามาจอด
ผูก
ตามจุดต่างๆนะครับ
ป่าทำไมเขาต้องผูกสองเชือกอ่ะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันขาด ทำไมเขาผูกสองเชือกอ่ะเชือก
ไม่รู้ว่าลูก
อ๋อเอาไว้เลี้ยว เอาแล้วแล้วมันผูกเชือกสองเชือกเอาไว้เลี้ยวเขาจะลักปลาเขาไป
ใช้ได้เลยแพ
อุ้ย
ขากลับไงขากลับใช่ป่ะเนี่ยจำได้เลย
ของเขามีที่ชมวิวอ่ะ อะไรชมวิวเยอะกว่าอีกเยอะด้วย
ที่กาญจนาไปหาเรื่องคนเนี่ย
ชมวิวด้านหลัง
กาญจนาเนี่ย
จำจำหนูหน่อยใช่ไหม
แพ ที่ไปหาเรื่องคนเนี่ย
เลยงูจังเรืองูจงอางลากเรือเราให้อยู่หนูนึกว่างูจงอางจีนโบราณนี่
นี่ครับ
ตกแดดเลย โอ้สนุกจังเลย แล้วก็สนุกเหมือนกันพร้อมกระโดดน้ำแล้วว่าป๋า
ฮะ
หนูพร้อมกระโดดน้ำแล้วน้าก็พร้อมแล้ว
อะไรมะ
เห็นน้ำแล้วอยากกระโดดขึ้นมาเลยใช่ไหมลินแต่หนูก็กลัวอยู่
เนี่ยน้ำเปล่าในกระติกอ่ะ
ต้องให้ผู้ใหญ่มามาลงด้วย แต่รักก็กลัวเหมือนกันรักเสียวงูจงอาง
ดูบรรยากาศครับ
ป๋า
วิวหลักล้าน
เราเราเคยมาแพง เคยมาแล้วอันเนี้ยตีจำไม่ได้
ค่าใช้จ่ายหลักพันครับผม
ป่าไม่ใส่ชูชีพว่ะ
อืม
เพราะหนูจะให้ผู้ใหญ่ลงมาด้วย
นี่ครับ
ป๋าวลีว่ายน้ำไม่เป็นแต่ป๋าลีไม่ยอมใส่ชูชีพ มันไม่มีใส่ฝาหรอก แต่ว่าฝาไม่ยอมใส่
เสียงให้ด้วยนะครับ นี่แถมเครื่องเสียง สี่พัน บาทนะครับ นี่รีวิวข้างในครับ นี่ชั้นหนึ่ง มีห้องสองห้อง นี่ครับห้องนอน นี่ห้องหนึ่ง ก็ นี่ห้องสอง ครับห้องสอง นี่ครับขอพามาจอด ครับ <coughs> ชั้นสองครับชั้นสอง นี่ครับชั้นสอง ค่าใช้จ่ายหลักพัน นะครับ วิวหลักล้าน ครับ ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เฮ้ยลีนป่าอยู่ข้างบน ลีน เฮ้ย